นอกจากแมตช์นี้จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญในการตัดสินการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลแล้ว นัดนี้ยังเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างสองนักเตะที่ถูกตั้งฉายาว่าเป็นเจ้าชายและราชาแห่งทีมชาติอียิปต์อย่างโอมาร์ มาร์มูชและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อีกด้วย และรูปเกมคร่าวๆโดยรวมจะเป็นประมาณไหน มาดูไปพร้อมๆกันกับ Off The Ball หน้าตาของทั้งสองทีมก็จะเป็นประมาณนี้ โดยซิตี้มาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง และลิเวอร์พูลมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง โดยในภาพรวมของเกม ซิตี้จะเป็นฝ่ายครองบอลคุมเกมได้มากกว่าพอสมควร อ้างอิงได้จากสถิติที่ทีมเรือใบนั้นครองบอลไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แถมในครึ่งแรกมันสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในยามครองบอล shape ของซิตี้จะเปลี่ยนไป โดยแบ็คขวาอย่างริโคเลวิสจะขยับ invert ขึ้นมาในแดนกลาง ยืนร่วมกับนิโก้กอนซาเลส ส่วนแบ็คซ้ายอย่างกวาดิโอมักจะขยับขึ้นสูงด้วยเช่นกัน แต่นักเตะชาวโครเอเชียมักจะอยู่ติดริมเส้นมากกว่าขยับเข้ากลาง ส่วนพื้นที่ว่างริมเส้นฝั่งขวา บางครั้งจะเห็นได้ว่าเดอบรอยน์นั้นจะขยับลงมาเพื่อช่วยสร้างเกมได้ด้วยเช่นกัน โดยที่ด้านหลังจะมีเซนเตอร์แบ็กสองคนอย่างคูซานอฟและอาเก้ยืนเป็นฐานของการบิวอัพเกมนั่นเอง โดยพวกเขามักจะต้องเจอกับ shape การป้องกันคล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ ของลิเวอร์พูลที่มีแผงหน้าถึง สี่ คนในการป้องกันหรือเข้า press และเนื่องด้วยฐานการบิวอัพสร้างเกมของซิตี้มันจะคล้ายกับ shape บล็อกสี่เหลี่ยมตรงกลาง ทำให้ลายตั้งรับ สี่ คนด้านหน้าของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะขยับ compress แน่นและแคบลงที่ตรงกลางเช่นกัน และเมื่อมีเดอบรอยน์ที่มักจะขยับตัวลงมาข้างๆทางด้านขวาบ่อยครั้ง คู่ประกบส่วนมากที่จะเป็นแม็กอลิสเตอร์ก็ต้องรักษาระยะและขยับออกมาด้วยเช่นกัน ส่งผลให้พื้นที่ตรงกลางว่างมากขึ้น และฟิลโฟเดนที่อยู่แดนบนมักจะเป็นคน drop ตัวลงมาเพื่อรอบอล เมื่อมีช่องหรือจังหวะแดนหลังของซิตี้ก็สามารถแทงทะลุขึ้นมาให้เขาได้เลย และเมื่อผ่านลายป้องกันแรกมาได้ หลังจากนั้นทีมเรือใบก็สามารถบุกเพื่อเข้าแดนสุดท้ายของลิเวอร์พูลต่อได้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นจะสังเกตได้ว่าฟานไดค์จะมีการขยับออกจากตำแหน่งขึ้นมาเพื่อตามประกบโฟเดนอยู่บางครั้งเพื่อแก้ช่องโหว่ตรงนี้ และการบุกไปทางฝั่งซ้ายของซิตี้ในช่วงครึ่งแรกดูจะได้ลุ้นและน่ากลัวเลยทีเดียว เนื่องจากในวันนี้เป๊ปเลือกเจเรมี่โดกูปีกที่มีความเร็วและเลี้ยงกินตัวเป็นจุดเด่นลงมาเพื่อโจมตีแบ็คขวาอย่างเทรนต์และปีกชาวเบลเยียมก็ทำได้ดีในการเลี้ยงผ่านแบ็คขวาชาวอังกฤษซะด้วย อย่างไรก็ตามกาเวนแบชและซาร่าก็มีส่วนร่วมในการสลับหรือเข้ามาช่วยซ้อนเทรนต์ที่ฝั่งขวาทำให้ซิตี้ไม่สามารถสร้างประตูจากจุดนี้ได้ ถึงสุดท้ายโดกูจะสามารถเลี้ยงและเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมาได้กองหลังเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลก็สามารถสกัดออกไปได้ซะส่วนใหญ่ การครองบอลคุมเกมก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถการันตีชัยชนะเสมอไปในโลกฟุตบอล แต่ความเด็ดขาดในการทำประตูเมื่อมีโอกาสนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเช่นกัน และนั่นเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลมีมากกว่าซิตี้ในวันนี้ โดยทีมหงแดงสามารถทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนจากการเล่นลูกเตะมุมในรูปแบบที่ดูเหมือนจะมีการซ้อมกันมา โดยแม็กลิสเตอร์ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นเขาดูจะกลายมาเป็นตัวหลักในการเปิดลูกเตะมุม ได้เปิดบอลเลียดเข้ามาที่จุดนัดพบที่เสาแรก โดยมีโซโบและล็อบโบประจำการอยู่ โรเบอร์สันมีหน้าที่ในการเป็นตัวสกรีนผู้เล่นของซิตี้ไม่ให้ตามโซบอสไลออกมาได้ ก่อนที่มิดฟิลด์ชาวฮังการีจะวิ่งฉีกตัวออกมาและสะกิดบอลให้ไหลเข้าไปตรงกลาง โดยเป้าหมายอย่างซาร่าที่เป็นคนยืนฉีกออกไปทางเสาไกลแบบไม่มีคนประกบ วิ่งเข้ามาในจุดนัดพบตรงกลางก่อนจะยิงแฉลบเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำ และการเล่นลูกเตะมุมลูกนี้ของลิเวอร์พูลมันเนียนกริบ เนียนกริบเหมือนการโกนขนด้วย KAÏ Grooming เลยทีเดียว หน้าร้อนใกล้เข้ามาแล้วสำหรับคนที่ขี้ร้อนขนเยอะ หรือจุดตรงนั้นรกรุงรัง ขอแนะนำไอเทมยอดฮิตอย่าง KAÏ Grooming เพราะหลังจากที่ทางช่องได้ใช้เครื่องเล็มขนน้องชาย รวมถึงขนตามส่วนต่างๆของร่างกายมาสักพัก ก็บอกได้เลยว่ามันใช้งานได้ง่ายมากๆ พอใช้แล้วก็โล่งสบายลดปัญหาแบคทีเรียสะสมและปัญหากลิ่นอับ แถมเครื่องยังเป็นนวัตกรรม SafeTech ไม่บาดไม่คัน หมดปัญหาขนขึ้นใหม่ ไม่เป็นตอ แล้วก็ไม่มีขนคุดมากวนใจ แถมทำความสะอาดได้ง่าย เพราะใช้เสร็จก็สามารถล้างน้ำได้เลย เพราะตัวเครื่องเขากันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเทมนี้สามารถใช้งานได้ทุกเพศ สามารถซื้อใบมีดไปสลับใช้กับแฟนก็ได้ด้วยเช่นกัน และในตอนนี้ KAÏ Grooming เนี่ยจัดโปรราคาพิเศษให้กับแฟนๆช่อง Off The Ball ลดราคาส่งท้ายเดือนแห่งความรัก ในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาท และแถมฟรีใบมีดมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาท ไปสลับใช้ได้ยาวๆ และทางแบรนด์ฝากเตือนมาว่าตอนนี้ของปลอมระบาดหนักมาก ใครที่สนใจหรืออยากได้เนี่ยก็จะกดเจอของปลอม สามารถกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยครับ มาดูการบิวอัพที่ฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้าง ในวันนี้พวกเขาไม่ได้เป็นฝ่ายครองบอลหรือขึงเกมอย่างที่เคยเป็นมา อ้างอิงได้จากสถิติของโซฟาสกอร์ ในครึ่งแรกพวกเขาจ่ายบอลไปเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง แต่ซิตี้จ่ายบอลไปถึง สามร้อยสิบสี่ ครั้ง และในการบิวอัพของพวกเขาในวันนี้มักจะใช้ double pivot ทั้งสองคนในการพยายามสร้างเกม โดยกาเวนแบชที่หลายๆแมตช์ในฤดูกาลนี้เขาจะยืนห้อยอยู่คนเดียวเพื่อรอรับบอลแล้วพลิกพาบอลขึ้นหน้า แต่ในแมตช์นี้เขาทำแบบนั้นได้ค่อนข้างยาก และแม็กอลิสเตอร์จะต้องคอยลงมาเพื่อช่วย support เนื่องจากซิตี้ในพื้นที่สูงนั้นมักจะมี shape แบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ในการเข้า press โดยหลักๆแล้วจะมีโฟเดนขึ้นไป press ใส่เซนเตอร์แบ็กทั้งสองคน และที่ลายถัดมาจะมีผู้เล่นถึง สี่ คนที่ยืนบีบกันอยู่ใกล้ๆกับตัวผู้เล่นตัว pivot ทั้งสองคนของทีมหงแดง แถมยังมีนิโก้กอนซาเลสที่ยืนซ้อนอยู่ในลายถัดมาเยื้องมาทางฝั่งขวาฝั่งเดียวกับกาเวนแบชอีกด้วย ทำให้ซิตี้มีผู้เล่นที่เยอะ ถ้าบอลถูกส่งมาถึงแดนกลางของลิเวอร์พูล นักเตะของทีมเรือใบก็สามารถขยับเข้ามาป้องกัน และเอาชนะในด้านจำนวนตัวผู้เล่นได้ง่ายๆเลยทีเดียว ดังนั้นไม่แปลกเลยที่การเล่นบอลสั้นของลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยได้ผล และการโยนบอลยาวหรือสวิตช์บอลข้ามฝั่งจะเป็นอาวุธหลักของพวกเขา อ้างอิงจากสถิติครึ่งแรกลิเวอร์พูลมีการพยายามเล่นบอลยาวที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ในขณะที่ซิตี้ที่มีการส่งบอลมากกว่าเยอะ กลับโยนบอลยาวน้อยกว่าเพียง สิบหก ครั้งเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อทีมของคุณมีแบ็คขวาที่มีการวางบอลยาวได้แม่นยำอันดับต้นๆของโลกอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ การเสี่ยงและฝากความหวังไว้กับการปล่อยบอลออกจากเท้าของนักเตะชาวอังกฤษคนนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลงทุนอยู่เสมอ โดยเทรนต์มักจะวางบอลยาวข้ามกองกลางไปยังริมเส้นทั้งสองฝั่ง โดยมีเป้าหมายคือปีกอย่างซาร่าหรือดีอาร์สเพื่อโจมตีใส่ซิตี้ในพื้นที่สุดท้าย และดูจะอันตรายพอสมควรที่ฝั่งขวา ซึ่งจะมีโซบอสไลที่คอยวิ่งเข้าไปเล่นร่วมกับซาร่าได้อย่างดีในจังหวะ transition เปลี่ยนเกม จากการวางบอลยาว จนหนึ่งใน play แบบนี้กลายมาเป็นที่มาของประตูที่สองของทีมหงส์แดงเลยทีเดียว เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง เกมยังคงดำเนินต่อไปคล้ายๆเดิม และในเวลาต่อมาแม็กอาที่ถูกเปลี่ยนส่งลงมาในนาทีที่ หกสิบห้า แทนเควินเดอบรอยน์ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลก็ส่งซิมิคาสลงมาแทนโรเบอร์สัน และวาตารุเอนโดลงมาแทนโจนส์ในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม โดยมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นลงมายืนเป็นตัว pivot ฝั่งซ้าย และแม็กอลิสเตอร์ขยับขึ้นสูงไปเล่นในบทบาทของโจนส์ก่อนหน้านี้ และเอาเข้าจริงเอนโดแทบจะไม่ได้ยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ขนาดนั้นแล้ว เพราะเขาจะ drop ตัวยืนต่ำลงมาจนเหมือนเป็นกองหลังคนที่ห้าในตอนตั้งรับเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าในตอนนี้ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นกำลังเดินทางไปทางถิ่นเมอร์ซี่ไซด์อย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งทีมแย่งแชมป์จากลอนดอนอย่างอาร์เซนอลนั้นสะดุดแพ้เวสต์แฮมในบ้าน รวมถึงทีมจะต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บของกองหน้าเล่นงานอีก มันยิ่งดูยากขึ้นไปกันใหญ่ เรียกได้ว่าการคว้าแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่คุมทีมของสล็อตนั้นอยู่ในมือของลิเวอร์พูลเองแล้วจริงๆ ฝากกดไลค์และกด Subscribe และสามารถกด Super Thanks ให้เงินกับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจและพลังงานที่สำคัญในการผลิตคลิปออกมาครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและคอมเมนต์กันไว้ได้เลย ขอบคุณครับ